โปรดทราบที่นี่สถานี มักกะสัน ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีมักกะสันได้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองแปดหนึ่ง ปลายทางสถานีกบินทร์บุรี ออกจากสถานีมักกะสันแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารไปรถอโศกคลองตันหัวหมากเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ